ซื้อรถมือสองแล้วใครไปโอนวะแล้วต้องเอารถคันจริงไปโอนด้วยเปล่า
อ่ะโอเค
คนซื้อ
อาทีละเรื่องก่อนปกติแล้วการซื้อรถมือสองเนี่ยไม่ว่าจะซื้อขายกันเองหรือซื้อตามเต็นท์เนี่ยนะฮะการโอนโดยระเบียบที่ถูกต้องคือก็ต้องขับรถไปที่ขนส่งเพื่อเอารถไปตรวจสภาพว่าเลขเครื่องตรงไหมเลขตัวถังตรงไหมเอกสารครบไหมติดล็อกติดอายัดอะไรเปล่าอันนั้นคือระเบียบปกติแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าก็มีระเบียบของขนส่งที่เปิดช่องที่สามารถไม่ต้องเอารถไปก็ได้
เออ
เขาเรียกว่าเรื่องของการตรวจรถนอกสถานที่เออเขาเรียกตรวจนอก
ตรวจนอก
ก็จะใช้วิธีลอกลายตัวถังแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เต็นท์เนี่ยก็จะคุยกับลูกค้าอยู่แล้วว่าจะ ถ้าอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะก็คือตรวจนอกหมดนะฮะเพียงแต่ว่าในกรุงเทพมันจะมีห้าสาขานะมันจะมีหลายที่นะฮะลองไปหาในเว็บไซต์ดูซึ่งแต่ละคันเนี่ยมันจะไปโอนที่สาขาไม่เหมือนกันนะมันไม่มันไม่ใช่ว่าเราใกล้ตรงนี้แล้วเราจะไปไม่ใช่ต้องดูในเล่มก่อนว่ามันลงที่ไหน
อ่า อ๋อยึดตามเล่ม
อ่ายึดตามในเล่มยึดตามหน้าสิบแปดก็ได้เนี่ยเนี่ยอ่าอย่างอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาแจ้งใช้รถเขตจตุจักรเขตจตุจักรก็ต้องไปแถวสำนักงานที่ศูนย์ใหญ่ตรงจตุจักรเนาะเขาเรียกกรมใหญ่เนาะแต่ถ้าหน้านี้เขาไม่ได้ระบุปั๊บเราต้องมาดูทะเบียนบ้านคนสุดท้ายว่าเขาเขตไหนเราก็ไปหาในเว็บไซต์ว่ามันขึ้นกับอะไรเช่นถ้าแถวนี้ก็ขึ้นตลิ่งชันถ้าแถวพระรามสองก็ขึ้นกับบางขุนเทียนอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
ดูดูถ้าถ้าหน้าสิบแปดไม่ได้แจ้งไว้ว่าสาขาไหนก็ดูทะเบียนบ้านคนสุดท้ายคนล่าสุดว่ามันขึ้นกับอะไรนี่ไงหน้าสิบแปดเขาจะแจ้งแล้วว่าเขตไหนแจ้งใช้เขตจตุจักรเราก็ต้องไปโอนที่จตุจักรแต่ถ้าหน้านี้เขาไม่ได้แจ้งก็ให้ดูทะเบียนบ้านคนสุดท้ายอ่ะไม่เป็นไรส่วนใหญ่เต็นท์เนี่ยถ้าตรวจนอกได้เขาก็จะอำนวยความสะดวกให้คือแต่ละเต็นท์เขาจะลอกลายตัวถังถ่ายรูปไปอยู่แล้วแล้วเขาก็ไปจ้างตัวแทนไปยื่นโอนซึ่งมันก็จะช้ากว่าการเอารถไปซึ่งทั้งสองวิธีอ่ะมันเหมือนกันแหละมันไม่แตกต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าจะถ้าจะเอาไวเอาเร็วก็ขับไปตรวจจะเร็วกว่า
หมายถึง จบไปเลย
จบไปเลยเพราะว่าการตรวจนอกมันก็คือการไปรอเจ้าหน้าที่เออคนไหนว่างเซ็นให้ผมด้วย <laughs> เซ็นว่าเซ็นเสมือนว่า
อาจจะต้องมี
เซ็นเสมือนเออมีอยู่แล้วเซ็นมีอย่างนั้นแหละ
อ่า อ่า
เซ็นเสมือนว่าพี่ได้มาที่ตรวจที่ที่บ้านผมแล้วจริงๆผมถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะซึ่งก็อันนี้เป็นกระบวนการปกตินะฮะส่วนที่ว่าใครจะออกก็แล้วแต่ตกลงส่วนใหญ่เต็นท์ก็จะถ้าเอาส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็ถ้าขายราคาเน็ตแล้วหมายถึงว่าราคาพิเศษแล้วก็จะเป็นคนซื้อจ่าย
คุยกัน เอง
อ่าจะมีสองแบบบางเต็นท์เขาจะจัดชุดโอนให้เราไปทำเองก็มีอันนั้นคือถ้าเราทำเป็นเคยทำเราก็เอาไปทำนะฮะแต่ถ้าเราบอกไม่เป็นเต็นท์ทำให้ด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บตังค์เก็บค่าแรงค่อยว่ากันก็ได้
จบเลยจบเลย ย้ายผม
นะอันนี้แหละก็คือกระบวนการปกติว่าแล้วแต่ตกลงเออแล้วแต่ตกลง
แล้วแต่
สิบเก้า ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา